ทุกวันนี้เรามีปัญหาอาการปวดกระดูกและข้อต่อต่างๆมากมายนะคะ และหลายท่านก็ปล่อยให้เรื้อรังจนรักษายากนะคะ และหลายท่านเช่นกันที่มองหาผลิตภัณฑ์ที่ช่วยดูแลในเรื่องอาการปวดและบำรุงกระดูกและข้อต่อนะคะ สวัสดีค่ะ พัชชาดีบูลจากศูนย์จำหน่ายดีบูนสำนักงานใหญ่ค่ะ ส่วนประกอบสำคัญหลักๆในดีบูนมีอยู่ 7 ชนิดด้วยกันค่ะ ที่จะช่วยเสริมสร้างกระดูกและข้อต่อของเรานะคะ มีอะไรบ้าง คือ 1. กระดูกอ่อนจากปลาฉลามค่ะ คอลลาเจนจากปลาทะเล 3. แคลเซียม 4. สารสกัดจากเปลือกสนค่ะ และ 5. สารสกัดจากขมิ้นชัน 6. วิตามินดี และ 7 วิตามินซีค่ะ
ตะกี้บ่ได้เลยบ่ค่ะ
บ่ได้บ่ได้
โอ้
นี่ตะกี้นั่งจังซี่ นั่งจังซี่
อืม
นั่งสิเอาสิแกล้งขาไปจังซี่บ่ได้ นี่มันสิปวดเลยนี่ อันนี้แกล้งได้เด้อนี่ นี่ข้างนี้ล่ะมันปวดคัก
โอ้ไอ้ข้างซ้ายปวดคักบ่ค่ะ
เออข้างนี้บ่ปวดดอกปวดข้างนี้
อืม
นี่อยู่ตรงหัวเข่านี่
อืม
เวลานอนนี่มันสิปวดออกร้อนยามคืนนั่น
เวลานอนมีอาการจั่งใดแหน่เกาะค่ะ
เดี๋ยวนี้นอนหลับดีแล้วก็บ่ปวดบ่หยัง ลุกขึ้นมานี่เราพลิกคิงพลิกหยังเราก็สิเหยียดขาออกได้บ่ปวดบ่หยังเหยียดบ่ได้เลยเดะ
โอ
ยาม้คืนนั่นถ้าบ่ได้กินยานี่
อืมอ๋อพอกินดีบูนแล้วเหยียดได้เลยบ่ค่ะ
เหยียดได้แล้วก็บ่ปวดกลางคืนบ่ออกร้อนบ่ปวด
โอ้ดีคักเนาะค่ะ
ลุกขึ้นจั่งซี้ก็ย่างไปได้เลยนี่
อืม
แต่เก่าลุกขึ้นเจ้าต้องยืน <laughs> ยืนจับจั่งซี้ล่ะตั้งท่าซะก่อน
โอ้
ไปบ่ได้
โอ้ ดีมากเลยค่ะ
ย่างแล้วก็สิพับขาบ่ได้เดะนี่ ย่างก็ จั่งซี้แหล้ว ไปจั่งซี้แหล้ว เออมันก็สิย่างไปจั่งซี้บ่ได้นี่ นี่มันย่างได้แล้วนี่
แล้วตอนนี้ล่ะคะ
ตอนนี้ก็ ย่างได้อยู่เด้อนี่
อืมดีขึ้นมากเลยใช่ไหมคะ
เออย่างได้
อืม
ย่างได้ ว่านย่างได้ฮอดพู้นลองย่างเบิ่ง โอ้ยตอนอยู่ในปริเวณบ้านก็ไปจั่งซี้ล่ะ
อืม
จับโต๊ะไปจั่งซี้ล่ะ เวลาขายของพวกลูกค้าน้ำแข็งน้ำหยังเขาก็สิตักเอาเดะเขาสิขายเอาตักเอาเอาเงินมาให้ก็นั่งท่าทอนเงินท่านี้อย่างเดียวบ่ได้ขายเขาเดะ คือเขาเฮ็ดเองหมด เออย่างไปก็เฮ็ด
แล้วตอนนี้เดินไกลถึงไหนคะ
ว่านย่างไปฮอดร้านค้าพุ่น ย่างไปซื้อของ <laughs> ย่างได้เลย
อืม
แต่เก่าลุกขึ้นสิย่างบ่ได้เลย ถามยายแดงเบิ่งก็ได้ ถ้ายายแดงมาจั่งซี้เลาบ่ให้ลุกเลยเดะ เลาสิลุกเองเลย
อ๋อพอกินแค่กล่องเดียว
เดียว
ดีขึ้นมากเลยใช่ไหมคะ
กินลงซองเดียวก็รู้ว่าดีแล้ว
โอ้ขนาดนั้นเลยเหรอคะ
แม่นบ่ปวดยามคืนน่ะบ่ปวด
แค่ซองเดียวเห็นผลเลยใช่ไหมคะ
ซองเดียวนะ
ว่ามันดีขึ้นมาก
ดีขึ้นจ้ะ
โอ้ย เยี่ยมมากเลยอะ
ซองเดียวนี่นอนกลางคืนนี่สิบ่ปวดบ่หยัง ซองที่สอง <laughs> ซองที่สองที่สามนอนหลับดีดี บ่ปวด ก็ย่างได้นี่ได้วาดย่างได้ปกติย่างบ่เคยออกจากอันนี้ จักรยานก็เฮาสิปั่นมันสิหมุนรอบบ่ได้เลยสิแต๊กแต๊กแต๊กไป
อ๋อ
ปวดคักๆนี่จนเซาไปตลาดบ่ไปซื้อของมาขายเลยของบ่ไปซื้อไปบ่ได้
อืม ค่ะ
มันสิแต๊กแต๊กแต๊กไปนี่เฮาสิหมุนรอบบ่ได้
อ๋อนึกออกค่ะ
อันนี้หมุนรอบได้เด้
ค่ะนึกออกอยู่อืม
ปั่นได้หมุนรอบได้
อุ้ยขนลุกเลยอะ <laughs> ขนลุกเลยอะอืมดีมากเลย
เอาบ่เคยย่างไปฮอดร้านค้าร้านพุ่นจักเที่ย
จ้ะ
บ่เคยย่างออกไปฮอดมื้อวานนี่ลองย่างเบิ่งย่างได้กลับมาก็บ่ปวด
อุ้ยขนลุกเลยอะได้ฟังไหมขนลุกเลยอะ
อันนี้อีหลีได้เว้าความจริง
โอ้
เอาแต่เก่าลูกนี่ก็สินี่ สิไปได้ก็ต้องจังซี่ จังซี่ ไปจังซี่จับจังซี่
เดี๋ยวนี้ชิวๆแล้ว
เดี๋ยวนี้ย่างไปได้ มื้อเช้าเขาเจ้ามาซื้อของเอ้าเจ้าคือย่างได้
โอ้ย
กินยาบอกเขาอยากว่ากินยา
อืมปะ
ถ้ากินเช้าเขาเอาสิซื้อไปพอเขาเอากินได้แล้ววะ
อุ้ย
แนะนำได้เลยแนะนำเลยแม่ผู้ใดเป็น
ได้ยินแล้ว ขนลุกเลยอะ
ตะกี้ย่างขาสิจังซี่เลยเด้ ขาสิ
มันสิเป็นขาจังเนาะขาแข็งขาแข็งเนาะ
จัง จังซี่เหมือนเฮาย่างนี่ขานี่เฮาสิพับไปได้จังซี่คือหมู่เลยนี่นี่ก้าวไปจังซี่ได้ไหม เอ๊ะ
โอ้ยางไปหอดจริงๆถ้าแม่นไปได้นี่สิไปหอดตลาดได้แม่ย่างน่ะ
ทำให้แดงเมื่อมึงก็ได้เราก็เห็นสภาพย่างนี่เราสิฟ้าวลุกเลยเราบ่ให้ย่างเลยนี่
เออ บัดนี้แม่ย่างคล่องแล้ว
แต่เก่าสิโอ้ยจังสิไป ขานี่จังสิ จังสิ อันนี้นี่ย่างได้นี่
เดี๋ยวนี้ย่างได้ปกติเลย
แต่ว่ามันดีเด้อันยามคืนนี่มันสิบ่ปวดบ่ออกร้อนเลยเด้
สองซองแรกอะเห็นเลยมันบอกมื้อนั้นหนูถามยายแดงยายแดง
ซองแล้วนอนยามคืนได้นอนเลย
แม่กินยาเป็นจังไดเนี่ยโอ้ยไข้แล้วแล้วว่ะแล้วก็ปวดขาแล้วแล้วย่างได้เลยว่าซั่นอ๋อ
บางทีว่ากินยาแม่งได้แม่ดีแต่ลูกคันแม่บ่ปวดกลางคืนพุ่นน่ะ แต่เก่ามันสิเอาร้อน ขาก็สิจังสิบ่ได้เลย
อืมค่ะ
อันนี้ได้นี่
อืม เยี่ยมมากเลยอ่ะอุ้ยยาดีบุญเราดีจริงๆนะ
ดีจริง
แต่มันไม่มีสารสเตียรอยด์นะคะ
จริง จ้า
ค่ะเป็นสารสกัดจากธรรมชาติ ไม่มีสเตียรอยด์
สิพยายามหาเงินมาซื้อกิน
ต้องดูแล
ให้ลูกซื้อให้
เออแม่ให้ลูกซื้อให้กินโลด
มันดีอีหลี
ได้บ่ลูก
โอเคแต่เก่าสิกินยากระจายเส้นยาหยังกินแล้วมันก็หายแค่มื้อเดียว มันก็ปวดอีกคือเก่า
ค่ะ
อันนี้มันดีดีอีหลี
สำหรับท่านที่มีปัญหาต่างๆ ก็สามารถที่จะโทรมาปรึกษาอาการก่อนทานดีบูนหรือโทรมาสั่งซื้อดีบูนกับพัดได้นะคะ ที่เบอร์ 065-398-8462 นะคะ